วันนี้นะครับผมมีคำถามนะครับผม
ครับ
เหมือนเป็นตัวแทนนะครับของพี่ๆ FC ทั้งประเทศนะครับผม
ครับ
มีคำถามอยากจะถามครับอ่ะ ขออนุญาตนะครับรบกวนม้ายืนตรงนี้ครับผม ไปยืนตรงนี้นะครับ
แม่งปลาหมา
ขอซาวซึ้งๆครับผม
อ่ะ อืม
วันนี้นะครับ
ครับ
ป้ากับม้ารู้ไหมครับผม ว่าทำไมชื่อ TikTok ผมถึงชื่อน้ำเหนือลูกพ่อนุก ทำไมไม่มีแม่ปลายครับ
หาแม่พ่อได้แท้กู
เคยสงสัยไหมครับผม
เคยอยู่ลูก พ่อเคยสงสัยอยู่
สาเหตุเพราะว่า ผมยังเรียกม้าได้ไม่เต็มปากครับ คือวันนี้ ผมมีคำถาม จะมาถามม้าครับผม
ครับ
เมื่อไหร่ครับม้า เมื่อไหร่ม้าจะเปิดใจครับ
ฮะ ลูกคุณเบาเนาะขาขวางบ่ได้ดิ
เมื่อไหร่ม้าจะเปิดใจครับผม
เอา เบาเลยลูกเบาเลยเบาเลยเต็มที่แล้วลูก
ผมจะได้เรียกม้าได้เต็มปากสักทีครับ
ถามแม่มึงหนดถามคัก
พอกอดเลยครับจังหวะนี้นะกอดเลยครับกอดเลย
อ่ะ ย่อไอ้กูเถียงมัดตัวนึง
กอดเลยครับ โอกาสดีแล้ว
ตอบมาเนี่ย ตอบมาเนี่ย
ป้าครับ
ครับ
ป้าทำอย่างนี้ ผมว่าม้าจะเสียอาการนะครับผม
ครับ โอ้ เหมือนกูเป็นคนกลางแล้วกูพยายามคุยทั้งสองคนเนี่ย เสียการไหม ตอบได้ฝากไปได้ไปบอกมันให้
เสียการ
เสียการอยู่ว่าท่าน
เฮ็ดจังสี่
ครับ
ม้าจะเสียอาการนะครับพ่อ
อย่ามาทำน่ารักตรงนี้ มันไม่ดี รู้ไหม จ้องตาเธอ ที่ไร เป็นฉันก็วนกระวายทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอ แล้ว ให้หมดแล้วตอนนี้ ฉันควรทำไง ดี มัน